สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ninew channel นะคะ วันนี้นิวจะพามารู้จักกับศิลปะการแสดงแบบเมียนมาที่เป็นที่กล่าวขานมากที่สุดในประเทศเมียนมาขณะนี้ ซึ่งคลิปวิดีโอที่ทางช่อง ninew channel ได้นำมาให้ชมนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอของคุณครูท่านหนึ่งในมหาวิทยาลัยย่างกุ้ง ที่เธอได้ทำการสอนเกี่ยวกับวิชาศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าไคมาวิน ซึ่งปัจจุบันนี้คุณครูท่านนี้ได้เป็นที่กล่าวขานและเป็นที่รู้จักโด่งดังในประเทศเมียนมาเป็นอย่างมากสำหรับการระบำศิลปะแบบเมียนมา ซึ่งโดยท่ารำที่มีการอ่อนช้อยและทรวดทรงของคุณครูท่านนี้ บวกกับการผสมผสานระหว่างเพลงและชุดประจำชาติของประเทศเมียนมาในการแสดงระบำต่างๆ จึงทำให้มีคนสนใจและเธอเป็นที่รู้จักเป็นอย่างมาก และขณะนี้ใน Facebook ของเธอมีผู้ติดตามแล้วเกือบ หนึ่งแสน คน เดี๋ยวเรามาดูประวัติของศิลปะการแสดงแบบเมียนมากันนะคะ ซึ่งศิลปะการแสดงส่วนใหญ่นั้นในงานบุญของประเทศเมียนมาที่สร้างความบันเทิงแก่ผู้ร่วมงาน ซึ่งศิลปะการแสดงต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นการแสดงที่เป็นลักษณะประเพณีนิยม โดยได้รับการพัฒนาปรับเปลี่ยนมาจากการแสดงในราชสำนักเมียนมาในอดีต ก่อนหน้านั้นศิลปะการแสดงหลายประเภทได้หยิบยืมมาจากกลุ่มวัฒนธรรมใกล้เคียง เช่น มอญ อินเดีย จีน ฉาน อยุธยา เป็นต้น ส่วนใหญ่ต่างก็มีพื้นฐานรากเหง้าการแสดงจากบทประพันธ์ของมหากาพย์ฮินดู หรือเป็นที่รู้จักในนามของรามายณะ นอกจากนั้นยังมีเรื่องราวนิทานชาดกทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเชื่อมโยงถ่ายทอดกันมาในภูมิภาคนี้ ซึ่งศิลปะการแสดงของเมียนมาที่สืบทอดกันมาจากอดีตและยังคงได้รับความนิยมชมชอบอยู่ในสังคมปัจจุบันนั้น ได้แก่ซับบาแวหรือลิเกพม่าและโยเตคือหุ่นชักหรือหุ่นกระบอก ซึ่งการแสดงทั้งสองนี้ถือเป็นคู่แข่งกันในทุกๆงานบุญ การแสดงจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเย็นถึงรุ่งเช้า โดยเน้นเรื่องราวนิทานพื้นบ้านและชาดกทั่วไป สำหรับการระบำแบบเมียนมาที่คุณครูท่านนี้ได้นำมาสอนนั้น เรียกว่าอเยก หมายถึงการแสดงตลกแบบพม่า การแสดงชนิดที่ผู้แสดงส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีฉูดฉาดสะดุดตา นุ่งสรงลายตารางโต สวมเสื้อป้ายอกและมีผ้าโพกศีรษะ ส่วนนักแสดงหญิงมักแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่สวยงามสีนวลตา สวมเสื้อเกาะอกและสวมด้วยเสื้อที่มีชายงอนนุ่งผ้าซิ่นลุนตยา โดยต่อเชิงผ้าสีขาวให้ยาวออกไป เมื่อได้เวลาแสดงก็จะเริ่มแสดงฟ้อนรำเดี่ยว ที่มีท่าร่ายรำอยู่ในท่วงท่าด้วยทำนองที่มีเพลงสนุกสนานจากวงปี่พาทย์ คนเมียนมามีวิธีสังเกตว่า มีคนไหนรำเก่งหรือรำไม่เก่งนั้น โดยดูได้จากว่าใครที่ต่อชายผ้าสิ้นลุนตยาได้ยาวที่สุด แล้วรำโดยที่ชายผ้านั้นไม่ไปพันกับเท้าในขณะที่รำ ผ้าก็พริ้วไหวเป็นเคลื่อนไหวไปตามจังหวะ การรำถือว่ามีคนนั้นเป็นคนที่เก่งและมีชื่อเสียงมาก สำหรับการแสดงนี้นักท่องเที่ยวสามารถพบการแสดงอเยกนี้ได้ตามงานวัดทั่วไป เช่นเดียวกับการแสดงอื่นๆ หรือเป็นการแสดงเปิดรำในเวทีหรือพิธีงานต่างๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทางช่อง Ninew Channel ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจศิลปะการแสดงแบบเมียนมาสำหรับใครที่จะชมคลิปวิดีโอเต็มของคุณครูท่านนี้เกี่ยวกับการระบำสามารถชมได้ทางเพจ Facebook ของเธอ และสำหรับวันนี้ทางช่อง Ninew Channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งและกดแชร์คอมเมนต์ลงมาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทางช่อง Ninew Channel ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ